ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เป็นการจัดงานเพื่อที่เราจะได้แสดงผลงานยุทธศาสตร์ราชภัฏของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ที่เราได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งในปีนี้มหาวิทยาลัยจะแสดงผลงานให้ประชาชนทั่วๆไปได้รับทราบด้วย ในปีนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเนี่ยให้คณะและหน่วยงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยดูแลพื้นที่บริการใน สอง จังหวัด หก อำเภอ สิบห้า ตำบล โดยจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเราดูแล หนึ่ง อำเภอ สอง ตำบล และที่เหลือก็จะเป็นของจังหวัดกาญจนบุรี โดยการบริการวิชาการของเราเนี่ยจะร่วมกับงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยทำเพื่อจะไปยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้มีรายได้ที่มากขึ้น แล้วก็มีทักษะต่างๆในการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองค่ะ โครงการเก้าโครงการหลักนี้นะคะ เป็นโครงการร่วมที่กลุ่มราชภัฏทั่วประเทศเราทำร่วมกัน โดยแต่ละโครงการเนี่ยจะไปทำกิจกรรมนะคะ เพื่อยกระดับด้านต่างๆ ตามบริบทของมหาวิทยาลัย อย่างโครงการแรกนะคะ เป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก มหาวิทยาลัยนะคะ ได้มีการไปทำแผนพัฒนาตำบล โดยร่วมมือกับเครือข่ายของในพื้นที่นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการจังหวัด อบต อบจ หรือชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ผู้ประกอบการในท้องถิ่นนะคะ เพื่อจะไปดูว่าในตำบลนั้นเนี่ยมีสิ่งใดบ้างที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตำบล แล้วเราก็วางแผน ซึ่งแผนพัฒนาตำบลพวกนี้จะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับในเรื่องของคุณภาพทางด้านเกษตร อาหารหรือการท่องเที่ยวนะคะ เรายังมีโครงการอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนยั่งยืนสู่แพลตฟอร์มออนไลน์
โครงการนี้ค่ะได้รับงบประมาณมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันก็รวมทั้งสิ้น เจ็ด ปีแล้วนะคะ กิจกรรมก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นเป็นหลักเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ ทุกราชภัฏก็จะมีหลักการเหมือนกันก็คือจะมีกรอบโครงการหลักที่ลงพื้นที่อย่างชัดเจนก็จะเป็นในเรื่องของโครงการเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็โครงการแพลตฟอร์มออนไลน์วัตถุประสงค์ของโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะก็ตอบสนองกับพระบรมราโชบายของพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็มุ่งเน้นในสี่ด้านด้วยกันค่ะเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็การศึกษาค่ะเราจะไปแสวงหาองค์ความรู้ในท้องถิ่นค่ะก็จะไปดูในเรื่องของปราชญ์ชาวบ้านว่าเขามีองค์ความรู้ใดๆที่อยากจะให้เราไปยกระดับหรือเปล่าหรือถ้าเรายังไม่เจอในพื้นที่นั้นๆน่ะเราก็จะไปดูในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนที่มีปัญหาต้องการให้เราไปช่วยเหลือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดน่ะมหาวิทยาลัยมีนโยบายในเรื่องของการทำแผนพัฒนาตำบลค่ะเราเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยทำไปทั้งหมด สิบสาม ตำบล แล้วก็เพิ่มอีก สอง ตำบลในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมดปัจจุบันมีทั้งหมด สิบห้า แผนพัฒนาตำบล ซึ่งเราก็ไปมีส่วนร่วมกับชุมชนค่ะ เราก็จะนำบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญนะคะลงในพื้นที่ ซึ่งแต่ละพื้นที่ทั้ง สิบห้า พื้นที่เนี่ยก็จะมีคณะต่างๆรับผิดชอบในพื้นที่แตกต่างกันค่ะ โครงการยกระดับผลิตภัณฑ์สู่แพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ จะเป็นโครงการต่อยอดกับโครงการยกระดับพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากก็คือผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาจากเศรษฐกิจฐานรากแล้วเนี่ยเราจะเอามาต่อยอดค่ะให้ได้มาตรฐาน ขั้นตอนที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการนะคะขับเคลื่อนในการดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์หรือโครงการอื่นๆในยุทธศาสตร์ราชภัฏนะคะก็เริ่มต้นจากที่เราตั้งคณะกรรมการค่ะคณะกรรมการจะดูแลในเรื่องของการพิจารณางบประมาณแล้วก็ติดตามการดำเนินงานของโครงการทั้งหมดนะคะตามที่คณะหน่วยงานนะคะได้เสนองบประมาณขึ้นมานะคะพิจารณาความเหมาะสมให้ตอบโจทย์นะคะที่เราได้ตั้งกรอบไว้ซึ่งกรอบตัวนี้ก็จะเป็นกรอบใหญ่ตามพันธกิจของที่เราได้คุยกับ สามสิบแปด ราชภัฏว่าเราจะผลักดันให้ไปสู่จุดหมายเดียวกันนะคะพอเราพิจารณางบประมาณเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ มีการจัดสรรงบประมาณลงไปแล้วก็ให้หน่วยงานนะคะดำเนินการแต่เราจะมีการติดตามโดยคณะกรรมการชุดเดิมนะคะในรอบ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนแล้วก็ สิบสอง เดือนค่ะเป้าหมายของโครงการทั้งสองโครงการนะคะที่เรามุ่งเน้นเนี่ยไปพัฒนาเชิงพื้นที่เนี่ยเรามีเป้าหมายรวมตอนที่เราจัดสรรงบประมาณเพราะนั้นทุกโครงการจะต้องเป็นเป้าหมายเดียวกันก็คือในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะคะอย่างน้อยร้อยละสิบแล้วก็มีการสร้างนวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะจากการที่เราจัดโครงการลงไปนะคะส่วนแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราได้อย.ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรายกระดับมาแล้วเขาได้อย.ได้มผชนะคะพอเขาได้มาแล้วเนี่ยเราก็นำเขาไปพัฒนาอบรมในเรื่องของหลักการขายค่ะเราก็จะมีให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการขายออนไลน์ onsite แล้วก็สื่อช่องทางต่างๆนะคะซึ่งเป้าหมายของเราก็จะเป็นคุณจะต้องขายได้ถ้าเราถอยมาแล้วเขาก็จะได้เอาไปขายในออนไลน์ได้มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยกระดับอย่างน้อยห้าผลิตภัณฑ์ต่อปีที่เราเป็นเป้าหมายของเราตอนนี้เราดำเนินการมาเจ็ดปีก็ประมาณสามสิบห้าผลิตภัณฑ์ที่เราดูแลอยู่นะคะก็อาจารย์ทุกท่านที่ดูแลโครงการตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาก็ยังดูแลอยู่ต่อเนื่องนะคะ
นอกเหนือจากการที่เราจะพัฒนาในด้านของเศรษฐกิจแล้ว ในด้านสังคมเองเราก็มีการพัฒนาด้วยนะคะ โดยเรามีโครงการศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชนอย่างยั่งยืน อันนี้จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยนะคะ โดยเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางเกษตรผสมผสาน แล้วก็รวมทั้งเกษตร farmer ในเรื่องของการบริหารจัดการ ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ให้ชุมชนในท้องถิ่นได้เข้ามาเรียนรู้ว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานและการใช้นวัตกรรม มาบริหารจัดการในฟาร์มเกษตรเราทำอะไรได้บ้าง ในเรื่องของโครงการพัฒนาสมรรถนะภาษาอังกฤษเพื่อยกระดับชุมชนสู่สากลกับโครงการชุมชนดิจิตอลเพื่อรองรับสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นการพัฒนาหรือให้คนในชุมชนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษในการขายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยว หรือเป็นไกด์ให้กับนักท่องเที่ยวและที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยก็จะมีการอบรมให้คนในชุมชนได้ใช้บริการของรัฐที่ได้เตรียมการให้กับชุมชนได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น Smart ไอ ดี หรือการเข้าสู่แอปต่างๆที่ทางรัฐบาลจัดเตรียมไว้ให้ ทางด้านสังคมอีกโครงการหนึ่งก็คือในเรื่องของการยกระดับนวัตกรรมชุมชนด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม อันนี้เราปลูกฝังให้กับนักศึกษาเรานะคะ และก็บุคลากรของเราเนี่ยให้มีทักษะในกระบวนการวิศวกรสังคม โดยทักษะด้านนี้เนี่ยจะเป็นทักษะการสื่อสาร การประสานนะคะ การสร้างนวัตกรรมนะคะ โดยที่เด็กเราเนี่ยจะมีพื้นที่ในการทำงานก็คือพื้นที่ชุมชนในจังหวัดกาญและสุพรรณบุรีนะคะ ส่วนทางด้านการศึกษานะคะ ก็จะเป็นโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก และก็โครงการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นโดยใช้สมรรถนะเป็นฐาน โดยโครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็กจะเป็นโครงการที่เราจะดูโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและสุพรรณบุรี รวมทั้งโรงเรียนกองทุนเพื่อการศึกษาโรงเรียนตชดที่เขาจะขาดโอกาสหรือว่าไม่ค่อยมีโอกาสหรืองบประมาณในการที่จะพัฒนาตนเองในเรื่องของด้านการเรียนการสอน ได้มีการจัดอบรมให้กับคุณครูโรงเรียนขนาดเล็กต่างๆ ใช้เทคนิคในเรื่องของ Active Learning สร้างนวัตกรรมเพื่อเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียน ส่วนโครงการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นโดยใช้สมรรถนะเป็นฐาน เป็นโครงการที่เราอบรมให้กับครูในโรงเรียนและครูของครูที่อยู่ในมหาวิทยาลัยด้วย เป็นการอบรมให้กับครูใช้เทคนิคของ พี ที อาร์ ยู Model เป็นการใช้เทคนิคที่เน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ของเด็กเป็นตัวในการจัดการเรียนการสอน ส่วนอีกโครงการหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของ Soft Power เนื่องจากจังหวัดกาญจนบุรีของเราเป็นจังหวัดที่มีชาติพันธุ์เยอะ แล้วก็มีวัฒนธรรมหลากหลาย ก็เลยมีโครงการในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพชุมชนหรือ Soft Power บนอัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ทางมหาวิทยาลัยคณะและหน่วยงานลงไปจัดได้เสียงตอบรับดีมากก็จะมีในเรื่องของการแห่ปราสาทผึ้ง ในเรื่องของนักศิลปะและวัฒนธรรมที่ไปร่วมกับเทศบาลและตำบลที่ลาดย่าในเรื่องของเมืองเก่า ในเรื่องของประเพณีเมืองเก่าเมืองขุนแผนนะคะ อันนี้ก็ได้เสียงตอบรับที่ดีมากและก็ชุมชน ต้องการให้เราไปช่วยยกระดับทางด้านศิลปะวัฒนธรรมอีกหลายเรื่อง และนอกจากนี้เราก็ยังไปฟื้นฟูในเรื่องมวยไทยของลาดย่าเพื่อให้นักเรียนหรือว่าเด็กในชุมชนเนี่ยใช้มวยไทยมาเป็นกิจกรรมในการเรียนรู้ อันนี้ก็จะเป็นโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่เราได้ดำเนินการไปทั้ง เก้า โครงการค่ะ การบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราไม่ได้ทำบริการวิชาการอย่างเดียวหรือวิจัยอย่างเดียวหรือจัดการเรียนการสอนอย่างเดียวเราจะเอาทุกๆอย่างที่เราลงไปทำมาบูรณาการกัน อาจารย์ลงไปบริการวิชาการร่วมกับเด็กนักศึกษาเจอปัญหาอะไรเอามาทำวิจัย เอาผลงานวิจัยหรือนวัตกรรมที่ได้จากงานวิจัยมาใช้สอนกับเด็กในห้องเรียนแล้วก็ลงไปทำเราจะเป็นลักษณะของการทำงานแบบบูรณาการและเด็กนักศึกษาหรือคนในชุมชนก็จะได้เรียนรู้จากของจริงก็คือได้เรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วผลที่ได้ออกมาด้วยและที่สำคัญนะคะมหาวิทยาลัยเรามีงานอยู่ส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญา เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มหาวิทยาลัยลงไปทำกับชุมชนแล้วมีการสร้างนวัตกรรมเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารนะคะหรือว่าลายผ้า มหาวิทยาลัยมีหน่วยงานที่ช่วยในเรื่องของการจดทรัพย์สินทางปัญญา ได้เป็นอนุสิทธิบัตรได้เป็นสิทธิบัตรแล้วก็ได้เป็นลิขสิทธิ์เพื่อให้ชุมชนได้รับรู้ว่าสิ่งที่เราได้มาร่วมกันทำเนี่ยเกิดนวัตกรรมแล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองค่ะชุมชนที่เราเคยไปบริการวิชาการแล้วไปเอาโจทย์ในพื้นที่ไปขอทุนวิจัยแล้วก็ลงไปทำซ้ำจนทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้มากขึ้นนะคะพอชุมชนมีรายได้มากขึ้นเขาจะมองเห็นว่าสิ่งที่เขาทำทำให้ครอบครัวและก็ชุมชนเนี่ยมั่นคงมากกว่าเดิมอันนี้ก็จะเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้ชุมชนสามารถทำงานต่อมหาวิทยาลัยเราก็ไปช่วยทำช่องทางการตลาดว่าเขาสามารถที่จะขายในตลาดออนไลน์ได้ไม่ใช่แค่วางขายเฉพาะในชุมชนถ้าคุณมีแหล่งท่องเที่ยวคุณจะทำยังไงให้คนท่องเที่ยวเนี่ยอยากกลับมาในแหล่งท่องเที่ยวของคุณแล้วเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ได้พอชุมชนทราบแล้วก็มีสิ่งที่เขาสามารถต่อยอดได้เนี่ยเขาก็จะเกิดความรักและที่จะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้จะทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถดำเนินการต่อไปได้แล้วก็จะเกิดความยั่งยืนมหาวิทยาลัยก็คาดหวังว่ามหาวิทยาลัยจะเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับของชุมชนเพราะฉะนั้นในการจัดงานในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มหาวิทยาลัยจะเปิดตัว ในการแสดงผลงานทางด้านยุทธศาสตร์ราชภัฏให้กับคนทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในจังหวัดกาญจนบุรีหรือจังหวัดอื่นๆที่มาเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีได้ทราบว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีของเราไม่ใช่สถาบันที่สอนหนังสืออย่างเดียวแต่เราเป็นสถาบันเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเพื่อจะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีของเราให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและก็ด้านการศึกษาค่ะ